สวัสดีครับวันนี้ครับผมเรามาอยู่กับช่อง Tham TBA กันอีกแล้วครับวันนี้ครับเราก็จะมาแกะกล่องสุ่มนะฮะ
จะ
แกะเลยแกะเลยไหม
พูดดังๆสิครับแกะเลยครับกล่องสุ่มอะไรนะพี่แจ็ค
กล่องสุ่มแจ็คสันหวังแล้วก็สเปซมอลลี่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะลูก
สุโขทัยครับ
อยู่ร้านอะไรครับ
ไม้ประดิษฐ์ครับ
บอกชื่อไม่เต็ม ได้ตัวอะไรอะลูก เออเร็วสิ
แม่ก็ลุ้นแย่แล้ว
เราไม่ดูการ์ด
เห็นปะ
ไหนเอาเร็วๆอย่าลีลา
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวพ่นไฟ
ตัวไหนอะ
ตัวพ่นไฟ
ไหนเอากล่องมาดูสิ
ตัวพ่นไฟ
ฮะตัวไหน
อ๋อตัวพ่นไฟตกใจเลย
อ๋อตัวนี้
เออ
ไว้นึกว่าได้โคเชล่า
เออ
มองไม่เห็น อ๋อ โอเค
เนาะ
พี่แจ็คพี่แจ็ค
แหม
อ๋อพ่นไฟ
เออ
เดี๋ยวไปได้
ไม่เคยสุ่มพี่แจ็คเลย
เราซื้อมาใหม่เนี่ย
กดได้ก็กดมาหมดอะไรอะกด
เนี่ย
คร
อ๋อัไหนขอดูดิ
บ ใส่มือแม่
โอ้สวย เฮ้ยถ้าได้โคเชล่าเมื่อกี้ก็ดีเนาะ
เออ
ตอนแรกตกใจนึกว่า secret
เออตกใจเหมือนกัน
อ่ะ
ตัวเย็นยืน